ชมพูหรือสีฟ้ากันแน่เนาะ พี่หมวยเราห้ามยอมแพ้กันนะพี่เราจะต้องเซิร์งข้างหน้านะคะ ในฐานะที่ หนูเป็นฝั่งอะไรวะฝั่งเจ้าบ่าวนะ หนูมีกองยาวไปพี่หมวยมาเชิญหน้ากับหนูนะ เราก็ควรจะยินดีนะคะอันนี้เนาะควรจะยินดีนะ พี่รอกิ๊กอยู่ <laughs> ใครไม่มีชุดเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ ติดต่อได้นะคะเดี๋ยวหนูจัดให้นะ คำบนชมพูลักฟ้า <laughs> ก็เขาบอกไม่ชัดเจนอ่ะ ไม่รู้ว่าสีชมพูหรือสีฟ้ากันแน่เนาะ ทีมงานน้องหนูไม่รู้เตรียมกระโปรงไว้ให้ด้วยนะโอ้ได้เลยเจ้ ได้เลยนะคะ ชมพูสัน ได้เลยได้เลยนะคะ ได้เลย ทีมชมพูนั่นแหละค่ะ ทุกคนเราไว้เจอกันนะม่วนจอยม่วนกรุบกันนะคะ ในวันงานแต่งของน้องๆนะคะ พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ในฐานะที่ <laughs> น้องเรียนเชิญไปนะคะแล้วก็เต็มที่นะคะแล้วก็นำกองยาวเราไปด้วยนะคะ ในฐานะที่เราทำงานในด้านนี้นะเอากองยาวไปเลยจ้ะจัดให้นะคะ ขันหมากมาแล้วนะคะ ทุกคนเราต้องแบบ ซ้อมคอ <laughs> ใครไม่โหไม่หิ้วนะคะ ไม่ได้นะ <laughs> ไปซ้อมเลยค่ะโหยโหยโหยโหเนี่ย ไปซ้อมกันเลยนะคะทุกคนค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เราจะไปร่วมแสดงความยินดีกับน้องกันนะ กับน้องแนทกับน้องออยกันนะคะ หาวันกันก็ยากแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เหมือนจะเดินไม่ไหวอะ เนาะเหมือนพี่จะเดินไม่ไหวนะให้พี่ไปเดินตั้งแต่ตลาดบ้านโป่งมาบ้านงานนะคงไม่ไหวนะคะส้นสูงพี่มันจะ หักเอา <laughs> นะกระโปรงยาวห่างปลาพี่มันจะหักเอานะอันนี้งานแต่งน้องแนทนั่นเองเจ๊จะลากกระโปรงยาวห่างปลาเลยจ้ะ ถ้าเป็นงานแต่งน้องสาวเจ๊จะใส่ชุดอลังการงานสร้าง ใส่มงพร้อม <laughs> ว่าไปนะคะทุกคน <laughs> พี่หมวยเราห้ามยอมแพ้กันนะพี่เราจะต้องเซิร์งข้างหน้านะคะ ในฐานะที่ หนูเป็นฝั่งอะไรวะฝั่งเจ้าบ่าวนะ หนูมีกองยาวไปพี่หมวยมาเชิญหน้ากับหนูนะ เราก็ควรจะยินดีนะคะอันนี้เนาะ ควรจะยินดีนะ พี่รอกิ๊กอยู่ <laughs> ใครไม่มีชุดเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ ติดต่อได้นะคะเดี๋ยวหนูจัดให้นะ